สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคม ปี 2566 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเดือนแห่งชาวพิจิกดวงเปิดแล้วค่ะ พลิกจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีนะคะ จะมีเรื่องดีข่าวดีๆเข้ามาค่ะ จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกในเดือนสิงหาคมนั้น ดาวพระอังคาร ดาววาสนา ดาวประจำเนื้อประจำตัวของชาวพิจิกนั่นเองค่ะ หลังกลางๆเดือนไปแล้วนะคะ จะย้ายออกจากเรือนคู่ศัตรูค่ะ เดินหน้าไปเป็นมหาจักรในเรือนราบแทนนะคะ ต้องบอกว่าสิงหาคมนั้น ชาวพิจิกดวงจะเปิดแล้วค่ะ โชคชะตาวาสนาจะมีการพลิกจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีค่ะ ดวงชะตาจะโดดเด่นกลับขึ้นมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แทบจะเป็นทุกด้านเลยทีเดียวนะคะ แล้วดาววาสนาก็มาเป็นมหาจักรด้วยค่ะ ดังคำที่ว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ค่ะ กว่าจะได้มาก็ฝ่าฟันกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ เหนื่อยแล้วก็ยากลำบากนะคะ หยุมหัวกันมาเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็จะได้ดีอยู่นะคะ จะเป็นเดือนที่อาจจะมีดวงชะตานั้นนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ ขยันขันแข็งในการทำงาน ในการหาโชคหาลาภของตัวเองนั่นเองค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวการงานเองนะคะ ก็จะเดินหน้ากลับเข้าบ้านของตัวเองค่ะ ในช่วงกลางๆเดือนเช่นกันนะคะ ก็จะลอยอยู่กลางฟ้าค่ะ เป็นเกษตราธิบดี อยู่กับดาวพระพุธค่ะ ซึ่งเป็นดาวราบในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเช่นกันนะคะ ดังนั้นค่ะ การงานนั้นจะมีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ จะมีข่าวดีๆเข้ามานะคะ มีโชค มีลาภ มีโอกาสดีๆ มีความสำเร็จนะคะ เป็นเรื่องดีๆที่จะได้เข้ามาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการของงานเข้ามานะคะ ตั้งแต่ช่วงกลางๆเดือนไปเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ดาวพระพุธค่ะ ดาวราบท่านเดินหน้าค่ะ เข้ามาเป็นมหาจักรนะคะ และก็เป็นทั้งราชาโชคอยู่ในเรือนการงานด้วยค่ะ ตั้งแต่วันที่1ของเดือนแล้วนะคะ แต่พระอาทิตย์นะคะ ท่านเป็นดาวการงานก็ยังไม่ได้ตามมาค่ะ เพราะจะตามมาในช่วงกลางๆเดือนนั่นเองนะคะ ช่วงต้นเดือนนั้นยังคงเป็นไฟตกน้ำค่ะ อยู่ในเรือนสุภาอยู่นะคะ คือจะบอกว่าภาพโดยรวมค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งหมดนั่นแหละค่ะ โอกาสที่จะเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนนั่นแหละค่ะ ดาวการงานยังคงใช้ความพยายามอยู่นะคะ ความเข้มแข็งยังไม่มีพอนะคะ อีกทั้งดาววาสนายังคงอยู่ในเรือนคู่ศัตรูอีกนะคะ ยังไม่สามารถออกไปได้นะคะ จะย้ายออกครึ่งเดือนหลังผ่านไปแล้วค่ะ แถมยังมีดาวพระเสาร์ค่ะ คู่อาฆาตพยาบาทเล็งข่มกันอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกอยู่ค่ะ ความลงตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างยังไม่มานะคะ ถึงแม้ว่าโอกาสจะมีเข้ามาแล้วก็ตามค่ะ แต่มีหลายขั้นตอนหลายเรื่องราว เรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ค่ะ หลายขั้นตอนอยู่ทีเดียวค่ะ กว่าจะได้คว้าโอกาสนั้นมาได้นะคะ เหนื่อยมากเหมือนกันนะคะ ชาวพิจิกนี้นะคะ มีความพยายามในเรื่องของการของงานมาตั้งแต่ช่วง กรกฎาคมมาแล้วล่ะค่ะ ช่วงนั้นเจองานยากเจองานหินมาแล้วค่ะ มีเรื่องรบกวนจิตใจค่ะ ปวดหัวปวดประสาทรบกวนจิตใจเยอะรอบๆด้านรอบๆตัวนะคะ มีเรื่องที่ต้องเดือดร้อนทั้งกายและใจนะคะ ไปไหนมาไหนก็มีเรื่องติดขัดค่ะ ไม่มีคนไม่เห็นด้วยไม่สนับสนุน บางครั้งก็เกิดเหตุการณ์บางปัญหาที่คาดไม่ถึงนะคะ อย่างเช่นความผิดพลาดหรืออุบัติเหตุ ผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนี่แหละค่ะ พลังงานติดลบนะคะ หมดไปหมดทุกอย่างแล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ฟ้าเปิดมาแล้วล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าวิบากกรรมไม่สิ้นสุดเท่านั้นเองนะคะ และความขัดแย้งในลักษณะนี้ยังส่งผลมาจนถึงช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาด้วยนะคะ เพราะดาวพระอังคารดาววาสนายังไม่ได้ย้ายออกค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนะคะ แต่ภาพโดยรวมสิงหาคมนั้น โอกาสถือว่าดีอยู่นะคะ ดีกว่าช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ เพราะมีดาวพระพุธเป็นดาวราบค่ะ ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นทั้งราชาโชคและมหาจักรด้วย โชคลาภโอกาสและทางเลือกจะมีเข้ามาเยอะกว่าค่ะ มากกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะคะ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนไปเลยค่ะ จะมีโอกาสในเรื่องของทางเลือกนะคะ ในเรื่องของการของงาน ในเรื่องของการลงทุนมีเข้ามาแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็อยากให้ใจเย็นๆก่อนนะคะ ขอให้ดูให้ดี พิจารณาให้ดีค่ะ เพราะดาววาสนาท่านก็ยังคงอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งอยู่นะคะต้องบอกว่าฟ้ายังไม่ส่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานหรือการดีลงาน การคุยการเจรจางาน หรือการติดต่อในเรื่องอะไรก็ตามค่ะ ก็ให้ตกลงดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ ให้ดูเอกสารให้ละเอียดด้วยค่ะ หรือถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆ เป็นงานสำคัญยิ่งต้องวางแผนล่วงหน้าให้ดีนะคะ โดยเฉพาะช่วงต้นๆเดือนเลยค่ะ อาจจะมีเรื่องของการวางแผน การใช้ไอเดียซะเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละค่ะ แล้วพอขยับเข้ามาช่วงกลางๆเดือนนะคะ ประมาณวันที่ 7 ถึงวันที่ 15 ขึ้นไปนะคะ ช่วงนี้ละค่ะ งานจะเริ่มขยับปรับตัวไปในทิศทางที่เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเองนะคะ ยังคงต้องลุยงานหนักค่ะ จนเพลียนู่นล่ะนะคะ โอ้ย ต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องนู้นเรื่องนี้ ต้องคอยทำหลายๆอย่างค่ะ บางทีบางครั้งนะคะ ก็อยากจะแยกร่างออกไปเป็น10ร่างเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้จะบอกว่าการงานเริ่มที่จะมีโอกาสที่ดีค่ะ เข้ามายังไงยังไงก็ตามนะคะ ดาววาสนาท่านยังคงอยู่ในมุมขัดแย้งอยู่ค่ะ ปัญหาก็ยังมีอยู่นะคะ บางทีก็เป็นปัญหาในเรื่องของเอกสาร เป็นปัญหาในเรื่องของปากเสียงกับผู้ร่วมงานด้วยนะคะ โดยเฉพาะกับคุณสามีคุณภรรยานะคะ คู่ครองที่ต้องทำงานด้วยกันร่วมกันนี่แหละค่ะ ต้องใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ บางทีงานก็อาจจะเครียด มีเรื่องของความกดดันเข้ามาอีกนะคะ ตั้งแต่กรกฎาคมมาแล้วล่ะค่ะ ลากยาวมานะคะ พอไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ลงตัวนะคะ ก็อาจจะไปลงกับคนใกล้ตัวแทนนะคะ ก็มองว่าไม่เป็นธรรมกับเขาสักเท่าไหร่หรอกนะคะ อนาคตต้องคิดไตร่ตรองให้ดีๆหน่อยนะคะ ใจเขาใจเราค่ะ ขนาดตัวเองแท้ๆนะคะ ก็ไม่ได้ดั่งใจตัวเองเลยค่ะ แล้วจะให้คนของเราเนี่ยมาได้ดั่งใจเราได้ยังไงคะ เป็นเรื่องยากนะคะ ฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ แต่เอาละค่ะพอขยับเลยกลางๆเดือนมาแล้วนะคะ ดาววาสนาย้ายค่ะ ดาวการงานเองก็ย้ายช่วงนั้นละค่ะ วิบากกรรมได้ชดใช้ไปหมดแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเป็นจังหวะที่ชาวพิจิกจะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ ในหลายๆเรื่องด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องของงาน หรือแม้แต่เรื่องของการเงินการทองก็ตามค่ะ เมื่อดาววาสนาท่านเดินอยู่ในเรือนราบค่ะ ดูเหมือนจะคล่องตัวดีขึ้นแล้วนะคะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ มีทุกอย่างแล้วนะคะ การงานจะมีความสำเร็จดีขึ้นมากแล้วค่ะ ใครที่กำลังหางานอยู่ก็จะได้งานแล้วค่ะ ใครที่กำลังมีความลังเลใจอยู่ว่าจะ เลือกไปทางไหนดีนะคะ ก็จะมีเหตุนะคะ ดลจิตดลใจไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ มีอนาคต มีโชค มีลาภในวันข้างหน้าด้วยนะคะ ใครที่ทำการค้าการขายในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ เหนื่อยหนักมากเลยนะคะ จะมีความเจริญนะคะ ความสำเร็จเข้ามามากกว่าเดิมแล้วค่ะ เอาเป็นว่าความเครียดความกดดันจะลดน้อยลงแล้วนะคะ จากช่วงต้นๆเดือนที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ แต่ดาววาสนาไปเป็นมหาจักรนะคะ ต้องได้สู้ต้องได้ลุยค่ะ ได้แก้ไขจัดการกับภารกิจการงานหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ค่ะ บางอย่างอาจจะต้องได้ใช้ความ ใช้เวลาแข่งกับงานด้วยนะคะ แข่งขันกับงานค่ะ แต่เมื่อว่าดาววาสนาเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนราบนี้นะคะ สู้แล้วรวยนะคะ เอาไหมล่ะคะ ไม่เหนื่อยฟรีหรอกนะคะ มีโอกาสเข้ามาให้ได้กอบได้โกยเยอะค่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะ อะไรที่เคยพยายามผลักดันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะ อาจจะเป็นรูปเป็นร่างเป็นชิ้นเป็นอัน มีความสำเร็จมีความมุ่งมั่นขึ้นมาแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ละค่ะ ถึงแม้งานอาจจะเยอะค่ะ ภารกิจอาจจะแย่อยู่ แต่ความสำเร็จเองก็เกิดขึ้นเป็นอย่างดีนะคะ โดยตลอดนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรนะคะ ก็มีความสำเร็จอยู่ตลอดนะคะ ไม่เหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะคะ ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากค่ะ กว่าจะสำเร็จได้ในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี้นะคะ เหลือยากเหลือเกินค่ะ แต่หลังจากกลางๆเดือนไปแล้วค่ะ ชาวพิจิกไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากแล้วนะคะ ในเรื่องของโชคของลาภค่ะ เพราะตัวของชาวพิจิกนะคะ ตกอยู่ที่เรือนลาภค่ะ โอกาสเกิดขึ้นมาดีมากๆนะคะ รอบๆตัวเลยค่ะ บางสิ่งบางอย่างเกิดมาจากการผลักดัน หรือความพยายามของคุณในช่วงก่อนหน้านี้ เกิดผลิดอกออกผลขึ้นมานะคะ ก็ขยับขยายขึ้นมาเพื่อตัวคุณทั้งนั้นเลยนะคะ จะได้กอบได้โกยขึ้นมาแล้วนะคะ หลายคนก็อาจจะขยับขยายธุรกิจการงานของตัวเอง ให้เจริญงอกเงยขึ้นมามากขึ้นนะคะ มีการที่เริ่มโปรเจกต์โครงการงานใหม่ขึ้นมาด้วยค่ะ เป็นโครงการสำคัญใหญ่ๆด้วยนะคะ บางคนจะต้องค่อยๆจัดการบริหารและวางแผนในระยะยาวได้ดีนะคะ พวกงานเล็กๆน้อยๆโครงการเสริมงานพิเศษช่วงนี้จะมีเข้ามาเยอะเช่นกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ เป็นเงินเป็นทอง เป็นผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ หากคุณหยิบคุณจับคุณมาทำนะคะ โอ้ย ไม่ต้องพูดเลยค่ะเงินทองไหลมาเทมาเลยทีเดียวค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวพิจิกนั้นนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังไว้สักนิดนึงนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม ก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกันกับคนอื่นนี่แหละค่ะ คือดาววาสนาท่านมาอยู่ในเรือนราบก็จริงอยู่ค่ะ แต่ก็เป็นเรือนของดาวพระพุธค่ะ ปัญหาในเรื่องของปากเสียงนี้ล่ะค่ะ ชาวพิจิก อย่าแข็งเกินไปนะคะ บางทีในเรื่องของการงานก็เอาจริงเอาจังมากจนเกินไปค่ะ ก็ดีอยู่นะคะ แต่ว่าการทำงานร่วมกันตั้งแต่2คนขึ้นไป ต้องดูภาพรวมค่ะ ดูทีมงานของตัวเองเป็นหลักๆค่ะ อีกอย่างก็ต้องดูใจเขาใจเราด้วยนะคะ คนเราไม่เหมือนกันทุกคนนะคะ ต้องคิดอย่างนี้ละค่ะ คนที่ปกครองคนอื่นได้นะคะ ก็ต้องอ่านใจคนเป็นด้วยค่ะ เตือนนิดนึงนะคะ เรื่องอื่นดีหมดแล้วนะคะ มีเรื่องนี้ล่ะค่ะที่ต้องบอกกันไว้ก่อนนะคะเรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนเรื่องการเงินการทองนั้นค่ะ รับเละค่ะ เดือนนี้รับเต็มที่เลยนะคะ รับเต็มๆค่ะ เพราะดาวการเงินนะคะ ก็ยังคงเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนอริค่ะ ดาวเจ้าเรือนอรินะคะ ดาวเจ้าเรือนวาสนาก็เป็นดาวดวงเดียวกันค่ะ ก็คือดาวพังคารนะคะ อยู่ที่การงานของชาวพิจิกนั่นเองล่ะค่ะ ยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะ ยิ่งเหนื่อยก็ยิ่งได้ยิ่งมีนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ พอเลยกลางเดือนไปแล้วนะคะ ดาววาสนาเข้าสู่เรือนราบ โอ้ย รายรับรายได้ไหลมาเทมาเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งมาจากงานหลักงานรองนะคะ แล้วก็จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีมาด้วยนะคะ ยิ่งได้เงินเข้ามาเยอะๆค่ะ ยิ่งเอาเงินไปลงทุนต่อยอดไปอีกนะคะ ยิ่งจะได้มาแบบทอดๆกันเลยทีเดียวค่ะ จะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ ในเรื่องของความสำเร็จเงินเงินทองทองแล้วก็สภาพคล่องนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจภายในตัวเองภายในบ้านนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังผ่านไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงต้นเดือนนะคะ รายจ่ายอาจจะมีอยู่นะคะ และสภาพคล่องอาจจะฝืดๆอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ ในช่วงต้นเดือนค่ะ แต่ก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆ 5-6 วันแรกนะคะ ของเดือนเท่านั้นเองค่ะพอขยับเลยช่วงผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะคะ รายรับจะเริ่มขยับดีขึ้นแล้วค่ะ หาเงินหาทองคล่องขึ้นนะคะ ทำให้สภาพคล่องนั้นมันขยับปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับขั้นขึ้นไปอีกนะคะเรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นทางความรักความใคร่นั้น คือชาวพิจิกมีดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่ครองปัตตานีนะคะ ตั้งแต่ช่วงพฤษภาคมมาแล้วค่ะ ดาวพระศุกร์ดาวคู่ครอง เดินคู่กันมากับดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาววาสนาค่ะ ดาวประจำเนื้อประจำตัวชาวพิจิกมาโดยตลอดค่ะก็ให้กำลังค่ะ เป็นคู่ส่งเสริมนะคะ คู่มิตรคู่เสน่ห์นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าชาวพิจิกนะคะ มีคู่ครองดีมากๆค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเลยค่ะ ตัวคุณเองนะคะ ลุ่มๆดอนๆ ผ่านมรสุมชีวิตหลากหลายลูกทีเดียวนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วกันค่ะ ที่จริงนะคะ พูดกันตรงๆเลยค่ะยากลำบากขึ้นขึ้นลงลงมีคู่ดีนะคะ นี่แหละค่ะ ที่คอยประคับประคอง คอยประงบประหงมนะคะ คอยให้กำลังใจ แถมคู่ครองนะคะ ยังเป็นผู้ดึงโชคลาภนะคะ เข้ามาสู่ตัวชาวพิจิกด้วยนะคะ คือชาวพิจิกนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนอ่อนนอกแต่แข็งใน ใจใหญ่แล้วปกติก็เป็นคนที่ยืดหยุ่นดีอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าปีนี้นะคะ ทั้งดาวพระเสาร์ค่ะ เข้ามาทับตัวอยู่ในเรือนพันธุนะคะ บางทีมันก็เหลืออดจริงๆนะคะ เรื่องบางเรื่องก็อดทนมานานมาก มีบางเรื่องที่ต้องอดทนมานานแล้วนะคะ อีกทั้งไม่ถูกกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ชีวิตคุณนะคะ ยากลำบาก โชคลาภแทนที่จะมีเข้ามานะคะ ก็หนีหายไปหมดนะคะ แต่คู่ของคุณนะคะ หรือแฟนของคุณนี่แหละค่ะ ที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าคุณนะคะ เป็นอย่างนั้นนะคะ บางทีคุณร้อนเขาก็เย็นค่ะ หรือยามคุณเพลี่ยงพล้ำนะคะ เขาก็รับแทนค่ะ จะเป็นอย่างนั้นละค่ะ ชะตาชีวิตคู่หรือว่า คู่ชีวิตที่แท้จริงในปีนี้นะคะ แต่ชาวพิจิกนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดของตัวเองนั่นแหละค่ะ อย่างที่ได้บอกได้เตือนไปนั่นแหละค่ะ เพราะบางทีอารมณ์ร้อนๆปากก็ไวค่ะ ยิ่งเป็นคนใกล้ตัวยิ่งพูดไม่เกรงใจเลยนะคะ ก็ทำให้คนฟังนะคะ เสียอกเสียใจค่ะ ต้องระมัดระวังจุดนี้เอาไว้สักนิดนึงนะคะ อีกอย่างค่ะ เสน่ห์แรงไปนิดนึงนะคะ ถ้าแอบไปมีกิ๊กมีกั๊กนะคะ โอ้ยปัญหาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดาวปุตตะอยู่ในเรือนอรินะคะ จากคู่ที่ต้องคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะคะ ก็จะกลับกลายมาเป็นคู่ที่ตามกัดตามจิกค่ะ ตามติดตามตามเช็คด้วยนะคะ ทำให้รำคาญจิตใจไปได้เลยนะคะ ต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะคะ ถึงแม้โอกาสนะคะจะมีเข้ามาค่ะ แต่ใจคุณต้องมั่นคงเลยนะคะ ชาวพิจิก ส่วนคนโสดนะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวแห่งกิเลสกำหนัดนะคะ ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะคะ องศาที่ดีอยู่ค่ะ หรือแม้นะคะอาจจะมีการพักองศาถอยหลังกลับไปอยู่บ้าง แต่ก็ได้เป็นราชาโชคค่ะ ก็ต้องบอกว่าเสน่ห์แรงมากๆค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนั่นละค่ะ มีโอกาสเยอะมากๆนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาหาเยอะค่ะ แต่ชาวพิจิกนะคะ ต้องมองคนให้ออกด้วยนะคะ ต้องดูเบื้องหน้าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาให้ดีๆด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะได้ของแถมของฟรีมาโดยที่คุณไม่ได้ต้องการค่ะ หลายคนจะได้พบ คู่ผ่านทางโลกออนไลน์โซเชียลด้วยนะคะ หรือได้คุยกันจากคนทางไกลค่ะ เป็นคู่ทางไกล มีเหตุต้องได้พบได้เจอกันเพราะเรื่องของงานของการเป็นสาเหตุค่ะ เรามาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ด้านสุขภาพในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ไม่มีอะไรน่าห่วงหรอกนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเพลียๆ ดูอ่อนล้าอ่อนเพลียอยู่บ้าง เหนื่อยล้าอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าร่างกายแข็งแรงดีอยู่นะคะ หรือใครที่อาจจะเคยเจ็บป่วย เป็นหายหายป่วยออดๆแอดแอดในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ พอเลยกลางๆเดือนไปแล้วค่ะ อาการก็จะเริ่มขยับตัวดีขึ้นค่ะ หรือหายเป็นปลิดทิ้งแล้วนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวพิจิกคะเดือนสิงหาคมก็ถือว่าดีเลิศเลยทีเดียวค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ การงานดีค่ะ การเงินดี และจะเป็นเดือนที่จิตใจนั้นนะคะ ปลอดโปร่งโล่งสบายใจมากเลยค่ะ มากกว่าเดือนที่ผ่านๆมาเลยทีเดียวนะคะ ก็จะไปนั่งดูว่าความสำเร็จของตัวเองในช่วงปลายเดือนด้วยนะคะ ความสำเร็จโอกาสดีๆจะมีเข้ามาช่วงปลายเดือนเยอะแยะไปหมดนั่นแหละค่ะ มีกินมีใช้อย่างสบายอกสบายใจเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ ซื้อเลขเนี่ยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุกขึ้นไปทำงานค่ะ ซื้อหวยเพื่อลุ้นนะคะ เพื่อความฝันที่จะถูกรางวัลที่1ได้นะคะ จัดไปเลยค่ะ แต่ก็ให้พอหอมปากหอมคอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็คือโหรชาวราศีพิจิกค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวัง และก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังนะคะ มีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ยังไงก็โควิดก็ยังอยู่นะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ ไหนจะฤดูฝนเข้าแล้วนะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ สุขภาพนะคะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ